ลูกสาวพี่เองพลอยดาว พลอยดาว พี่อ้อม แฟนใหม่พ่อเอง
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ น้องพลอยดาว
โอ้ยลูกไม่ต้องไหว้ แก่กว่ากันไม่กี่ปีเอง
นี่พ่อมีธุระอะไรคะ
อ๋อ พี่อ้อมอ่ะเขาอยากจะมาขอบคุณลูก เอาที่อ้อม
คือ พี่อ้อมอยากจะขอบคุณน้องดาวด้วยตัวเองนะคะ เงิน100,000ที่ขอยืมน้องดาวไป ช่วยพี่กับที่บ้านพี่ได้เยอะมากๆเลย ต้องขอบคุณน้องดาวอีกครั้งนะคะ
คือตอนนั้นพ่อ ไม่รู้จะพูดยังไงนะลูกเพราะว่าลูกเองเนี่ยก็ยังไม่รู้จักกับพี่อ้อม พ่อก็เลยต้องออกตัวว่าพ่อน่ะเดือดร้อนเงินนะลูก
แล้วนี่สรุปที่มาคือต้องการอะไรกันคะ หรือว่าแค่เมาไม่ได้คิดอะไร ถ้าอยากพามารู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ เรารู้จักกันแล้ว ถ้าอยากขอบคุณเรื่องเงิน รีบหามาคืนด้วยนะคะ เพราะนี่ก็ต้องไปขวนขวายขอยืมคนอื่นเขามาเหมือนกัน แต่ถ้าพ่ออยากจะขอโทษ ดาวขอไม่ยกโทษให้นะคะ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พ่อไม่ตรงไปตรงมากับดาว และดาวก็คิดว่ามันคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย
ดาว
พ่ออย่าเพิ่งพูดค่ะ ดาวไม่อยากพูดจาอะไรแย่ๆออกมาเพราะว่าตอนนี้ดาวกำลังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ไหวแล้ว
ดาว
พ่อดาวไม่อยากฟังอะไรจากปากพ่ออีกแล้วทั้งนั้น พ่อรู้ไหมว่าพ่อทำให้ดาวรู้สึกเหมือนถูกหักอกซ้ำๆซากๆนี่นะเหรอคือความรู้สึกที่ลูกคนหนึ่งควรจะได้รับจากพ่อตัวเอง
ดาวเดี๋ยวดาวฟังพ่อก่อนดาว ดาว ดาวเดี๋ยวดาวฟัง
พ่อรู้ไหมว่าตอนที่พ่อมาขอยืมเงินดาวดาวเครียดขนาดไหน ดาวเครียดเพราะดาวคิดว่าดาวเป็นลูกอกตัญญูพ่อตัวเองเดือดร้อนแท้ๆแต่เราที่เป็นลูกกลับช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย ข้างในดาวรู้สึกถึงขนาดที่ว่าพ่อไม่น่าให้ดาวเกิดมาเลย บุญคุณของพ่อมันช่างใหญ่ทำไมวันนั้นพ่อถึงไม่ใส่ถุงยาง พ่อคิดไม่ถึงใช่ไหมว่าดาวจะรู้สึกเยอะขนาดนี้ เพราะพ่อไม่เคยคิดไง พ่อไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของดาว แล้วยังไง เงินก้อนนั้นที่เอาไปพ่อเอาไปให้ผู้หญิงคนอื่น แล้ววันนี้พ่อพาเขามาขอบคุณ พ่อคิดเหรอว่าดาวจะแคร์ พ่อคิดจริงๆเหรอว่าดาวอยากจะผูกสัมพันธ์ด้วยอะ เงินก้อนนั้นที่ยืมไปเอามาคืนด้วย เพราะดาวเองก็ต้องเอาไปคืนคนอื่นเขาเหมือนกัน